นี่เม็ดผักชี พริกไทยเม็ด Coriandre, poivre et l'ail. Voilà. ตำแบบสนั่นหวั่นไหวค่ะ ตำแผ่นดินสะเทือน ค่ะ ตำให้มันแหลกๆนะคะ ตำจนทุ่งสะเทือนเลยค่ะ ไปเป็นตาแสบตัวแล้วเนาะ อันนี้เนื้อหมู หมูสันในนะคะ Filet mignon อันนี้หมูหมัก อันนี้จะเป็นสูตร pêche abricot miel ก็จะเป็น apricot peach แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ สูตรเนี้ย หมูหมักนะคะ ลงมือเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หมูนี่จะชอบหวานๆหน่อย โอเคค่ะ ใส่2ช้อนนะคะ กระเทียมพริกไทย ลูกผักชีนะคะ เม็ดผักชีตำเข้ากันให้ละเอียด นี่ก็จะเป็นซอส นี่ถั่วเหลือง ซอสถั่วเหลือง 2 3 4 ช้อนนะคะ นี่ก็จะเป็นอันนี้ นี่จะเป็น น้ำมันงา ใส่สัก3ช้อน ความอร่อย อยู่ที่นี่ ไข่เพื่อความนุ่มนะคะ ไข่เนี่ยทำให้เนื้อหมูมันนุ่ม ใส่3ฟองเลยค่ะ เมนูนี้แซ่บ จากนั้นก็คนเลยค่ะ คนเลย แค่นี้ค่ะสูตรเนี้ย อะบริคอต ทุกอย่างนี่ก็จะทำแบบจืดๆไว้นะคะ รสชาติจะไม่ได้เข้มข้นมาก เพราะน้ำซุปก็จะ อร่อยเหมือนกันนะ น้ำซุปก็จะช่วยเสริมเข้ามาอีก แล้วก็มีน้ำจิ้มเข้ามาอีกค่ะ อันนี้จะช่วยให้รสชาติอาหารอร่อย รสไม่จัด คนให้เข้ากันนี้ค่ะ นั้นก็หมักไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้1คืนค่ะ 1คืนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หมูหมัก อันนี้หมู อันนี้หมักหมูนะคะ หมักหมูกับไวน์ขาวเนี่ยค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย เกลือนี่ซิดๆใส่เลยพี่น้อง กะกะเอานะคะ ก็คงประมาณ1ช้อนชาแล้วก็หมูชิ้นหนึ่งเนี่ย ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ก็ครึ่ง เนี่ยค่ะ นี่ก็ นี่เลยค่ะ ไวน์ขาวนี่ราดลงไป ใส่หมดก็ดีมันจะได้ทุ่มๆ เข้าได้ภายนอก ภายในก็ไม่เข้า แล้วก็คอยพลิกนะคะ อันนี้โรสแมรี่ค่ะ หมักไว้ โรสแมรี่ อันนี้เขาเรียก อันนี้เรียกโซช นี่ใบกระวานนะคะ ใส่ไปสมุนไพร อันนี้ไทม์ค่ะ ตะ ฝรั่งเศสเรียกตะ ใส่เข้าไปโรย หมักไว้เลยค่ะ คลุมไว้ หมักไว้คืนหนึ่งนะคะ แล้วก็คอยกลับไปกลับมาพลิก พลิกกลับไปกลับมาเนี่ย ชิ้นใหญ่ อันนี้จะอบนะคะ หมูอบไวน์ หอมไวน์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะรอพลิกกลับไปกลับมาเงี้ยค่ะ พลิกกลับไปกลับมา นี่ค่ะ เจ็ด ใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ ง่าย รออบ ก็ทานกับมันฝรั่ง ฝรั่งอบ มันฝรั่งอบเนี่ยค่ะ มันฝรั่งเผาก็ได้ หรือต้ม แล้วก็บดอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยกับน้ำจิ้มเกรวี่ นี่ค่ะ ผสมไวน์ หมูหมักไวน์ เอามาหั่นนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ